มาดูความดกของ ICS-95 ครับตั้งแต่โคนต้นเลยนะครับ เนี่ยฮะ นี่ต้นเสียบยอดนะเป็นต้นเสียบยอด ICS-95 นะครับ เนี่ยฮะ ลักษณะเด่นของเขานะครับจะเป็น สายพันธุ์ที่ผสมเกสร ในช่อนะครับ คือ โกโก้จะมีพืชเป็นพืชที่มีตัวผู้ตัวเมียอยู่ใน ช่อดอกเดียวกันอยู่แล้วนะครับตัวเมียจะอยู่ตรงกลางนะครับตัวผู้จะอยู่ตามกลีบดอก แต่ลักษณะของโกโก้สายพันธุ์ลูกเอกสายพันธุ์ ICS-95 เนี่ยนะครับ บานมาเนี่ยนะครับจะมีเห็นไหมฮะ จะมีลูกเลย ผมพยายามซูมนะ ครับ กล้องก็จะชัดหน่อยไม่ชัดหน่อยนะครับ โฟกัสโฟกัสปึ๊บ ได้ไหมครับ Oppo นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับก็คือว่าจะเห็นว่าดอก จะเห็นบานออกมาเลยฮะบานแล้วก็มีลูกเห็นไหมฮะ แล้วก็ดกครับดกดกดกมาก ติดแล้วสลัดลูกทิ้งก็เยอะนะครับเนี่ยฮะ พยายามนะครับก็มีโฟกัสที่มือด้วยมันก็จะจับภาพที่มือ นะครับติดแต่โคนต้นนะครับดอกนะครับ เยอะมากเยอะมากครับ นะฮะเห็นไหมฮะ นี่คือ ICS-95 นะครับปีนี้เนี่ยติดแล้วสลัดติดแล้วสลัดเพราะว่าสภาพอากาศเนาะนะครับ หลายคนก็มีปัญหาเดียวๆกันเห็นไหมฮะ มาดูด้านหลังของต้นนี้เห็นไหมนะครับ ICS-95 นะครับ ลักษณะเด่นของเขาเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมพยายาม นี่ต้องให้ทาง เพื่อนทำวิจัยอยู่นะครับเรื่องของการบริโภค เรียกว่าโภชนาการ ทานมันก็เจี๊ยบเขียวได้นะครับ ดีกว่าปล่อยให้สลัดลูกทิ้งนะครับมันก็จะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งเห็นไหมฮะ นะครับ โภชนาการโอ้โหสวยมากเลยจริงครับดกไหมฮะดก ไล่ให้ดูเลยครับเนี่ยครับความดกของ ICS-95 ครับ แต่ว่ามันจะเหลือลูกทั้งหมดเลยไหมไม่ได้นะครับลำต้นดูสิฮะ กิ่ง แค่นี้ครับ นะครับรัศมีก็ประมาณสัก1 นิ้วเองนะครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบ2 นิ้วครับรัศมีมันก็จะดกได้ตามปริมาณของเขานะครับที่เห็นดกอยู่ต่างประเทศเขาเนี่ยนะครับก็จะดูแล ทำความเข้าใจกับ โกโก้พอสมควรนะครับเห็นไหมฮะ ดกมากดกจริงๆครับ สายพันธุ์นี้นะฮะ ถ้าปลูกเอาความดกนะครับแล้วรสชาติ ไม่ด้อยครับสายพันธุ์นี้นะครับรสชาติไม่ด้อยเลยนะครับเม็ดจะเรียงดีมากนะครับ เม็ดเรียงดีมากขนาดของถ้าใครไปติดตามในสายพันธุ์นะครับที่อยู่ในอัลบั้ม Facebook ผมนะครับก็จะเห็นนะครับมีการเทียบ กับลูกผสมชุมพรนะครับ หรือหลายๆสายพันธุ์นะครับเนี่ย ICS นะครับ สามารถที่เอากิ่งของมันไปเสียบยอดได้ตอนก็ได้นะฮะตอนแล้วก็ไปเสริมรากได้นะครับตอนกิ่งแล้วไปเสริมรากเอานะครับ ประมาณนี้นะฮะ ผสม ส่วนใหญ่คือผสมข้ามแต่ ICS จะผสมในช่อ ดกจริงๆครับ ดกมากๆชอบความดกของเขาครับ ดกไปเลยครับ นี่เข้าข้างบ้านก็ตัดยอดบ้างครับมีการแต่งกิ่งก็จะแต่งผมจะไม่แต่งสูงนะครับ จะตัดยอดละตัดยอดตัดยอดจะให้มันเหลือเนี่ยครับแต่งกิ่งก็ระมัดระวังกระทบนะครับ กระทบยังไงก็คือ โกโก้นะครับถ้าแตกยอดใหม่ส่วนใหญ่ก็จะสลัดลูกนะครับ เห็นไหมใบอ่อนไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหม ใบอ่อนไม่มียอดอ่อนไม่มีนะครับ แต่งกิ่งก็ต้องแต่งให้เป็นนะ ใครอยู่ในร่มทึบเกินไปนะครับข้างล่างเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ไหมครับไม่ได้ นะครับแต่ผมเหลือกิ่งไว้เฉยๆเฉยๆเนี่ยนะครับ ทึบเกินไปสังเคราะห์แสงไม่ได้ก็ทำให้พืชนะครับไม่ติดลูกนะครับ ก็จะพยายามปรุงอาหารให้ได้แค่นั้นเองครับ ชอบครับ ICS-95 ไม่ได้ทำคลิปนานนะหลายคนว่าขายที่ไหน ตอบเองให้ได้ครับแล้วมันจะมีที่ขายของมันเองครับตอนนี้ตลาดถามเข้ามากันเยอะมาก เยอะจริงๆครับ สวยงามครับ ICS-95 ครับ